สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่น้องเอวาทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่ที่ อำเภอวานรนิวาสครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ก็ มีเรื่องราวดีๆนะครับ ตื่นเต้นนะครับ มาแบ่งปัน อันนี้เป็นบ้านของทีมงานนะครับ สมาชิกเอวาเรานะครับ มาดูทำไมบอกว่าตื่นเต้นนะครับ เอาดูนะครับ นี่ไงครับ ต้นตอของความตื่นเต้นนะครับ เทสสินค้าครับ จากต้นไม้ที่ เหี่ยวเฉานะครับ ไม่สดชื่นใบนะครับ เหลือง นะครับ พอมาเล่าเรื่องของเอวาแพนเต้ให้ฟัง ก็เลยถือโอกาสเอาเอวาแพนเต้นะครับ ลงดินนะครับ ทำให้เกิดปรากฏการณ์ดู ใบมะละกอครับ ตอนที่มาใส่ตอนนั้น พลาดนิดนึงที่เราไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ใบเขาจะ เหี่ยวแล้วก็ตก ก้านเขาจะตกครับ เขาจะไม่ชูชันแบบนี้ นี่ครับ นี่สิ่งที่ สมาชิกเราตื่นเต้นบอกว่าหนูไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้นะครับ ใบสวยมากครับ มะละกอจากที่โทรมๆนะครับ ต้นไม้โทรมๆแต่ตอนนี้สดชื่นนะครับ มีพลัง เหมือนสโลแกนของเราเลยนะครับ สดใสโชคดีมีพลังครับ ร่ำรวยนะครับ เนาะเช้านี้ก็ ถือว่าเป็นข่าวดีและข่าวดีครับ เพราะว่าสินค้าเรามีคุณภาพที่โดดเด่นนะครับ โอเคครับ ครับ นะครับ นอกจากเอวาแพนเต้แล้วก็ ซูเปอร์ฟู้ดโปรฟิลนะครับ ตามมาติดๆนะครับ วันนี้ให้ชิมนะครับ ตัดสินใจเพิ่ม สินค้าอีกนะครับ โอเคนะครับเช้านี้ก็นะครับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ โชคดีร่ำรวยครับ